รายชื่อแคนดิเดตนายกของรัฐรัฐนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่จะ จากพรรคเพื่อไทยในวันพรุ่งนี้นะครับด้วยเหตุผลสามข้อ ดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ ก็คือในวันนี้เนี่ยเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า รัฐบาลผสมข้ามขั้วที่นำโดยพรรคเพื่อไทยในวันนี้เนี่ยได้มีการรวมเอาพรรค ที่สืบทอดอำนาจจากคณะรัฐประหารได้แก่พรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐมาเข้าร่วมรัฐบาลด้วย นะครับซึ่ง เราถือว่าเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ ที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งไปแล้วอย่างชัดเจนซึ่งพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ได้ลงคะแนนเสียงต้องการที่จะให้ เปลี่ยนขั้วรัฐบาลและยุติการสืบทอดอำนาจนะครับ ประการที่สองพรรคก้าวไกลต้องยืนยันอีกครั้งว่าการโหวตไม่เห็นชอบให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่พิจารณาจากคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นะครับตามที่มีการกล่าวหากัน แต่เป็นการยืนยัน ในจุดยืนและคำมั่นสัญญาที่พรรคก้าวไกลได้มีไว้ให้กับประชาชนก็คือมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง นะครับซึ่งพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะตระบัดสัตย์กับพี่น้องประชาชนได้ เหตุผลประการที่สามก็คือว่า เราเห็นว่าการจัดตั้ง รัฐบาลในลักษณะที่เป็นอยู่นี้ ไม่ใช่ การ พยายามที่จะ ลดเงื่อนไขความขัดแย้ง หรือมีเป้าหมายที่จะ เดินหน้าประเทศไปให้ได้ต่อโดยมีวาระของประชาชนเป็นตัวตั้งแต่เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาล อย่างที่เกิดขึ้นอยู่นี้ นะครับถือว่าเป็นการสยบยอมและต่อลมหายใจให้กับระบบการเมือง ที่ไม่ยอมให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน นะครับนี่เป็นเหตุผลสามข้อ ที่พรรคก้าวไกลมีมติร่วมกันในวันนี้ครับ
เห็นหน้าในการจัดตั้งแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลเป็นเหมือนที่คิดไว้เลยไหมคนที่มากันแต่ละคน เป็นภาพในหัวเลยไหมที่เคยคิดไว้
ก็ผมคิดว่า ต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่คาดคิด และประชาชนไม่ไม่อยากจะเห็นนะครับ
การที่เราลงมติไม่เห็นชอบแบบนี้ค่ะ ในอนาคตจะสามารถกลับไปทำงานร่วมกันได้แบบไหนยังไงไหมคะ
ก็ผมคิดว่าการลงมติแบบนี้ต้องถือว่าเราอยู่บนหลักการและจุดยืนนะครับที่เรามีให้ไว้กับประชาชนนะครับแล้วก็เคารพผลของการเลือกตั้งนะครับส่วน การทำงานในสภาไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนนะครับเราก็เชื่อว่าเมื่อเอาเหตุผลเอาสาระเป็นตัวตั้งเนี่ยสิ่งใดที่พรรคก้าวไกลเสนอแล้วมันมีสมเหตุสมผลและเป็นประโยชน์ประชาชนก็คิดว่ามันสามารถที่จะร่วมงานกันได้อยู่หรือแม้กระทั่งหากอนาคตเราเป็นฝ่ายค้านนะครับรัฐบาลเสนอไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือวาระอะไรที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับเราก็เห็นชอบด้วยอยู่แล้ว นะครับมันไม่สับไม่จำเป็นว่าจะต้องไม่เห็นชอบ ไปด้วยกันทุกเรื่องหรือเห็นชอบไปด้วยกันทุกเรื่องนะครับขึ้นอยู่กับเหตุและผล
พรรคเพื่อไทยประเอ่อประกาศร่วมกับพรรคลุงแล้ว การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประเด็นใหญ่ที่พรรคก้าวไกลผลักดัน มองว่าจะทำยากขึ้นไหมครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราเห็นว่าเนี่ย การจัดตั้งรัฐบาลอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันเป็นการชัดเจนว่า เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่สยบยอมนะครับ นะครับแล้วก็ต่อลมหายใจให้กับระบบการเมืองที่ ที่ไม่ต้องการที่จะให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนดังนั้นเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้รัฐธรรมนูญนะครับหรือจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับใหม่เนี่ยหรืออื่นๆเนี่ย ก็มีความน่ากังวลว่า มันจะเกิดขึ้นได้ยาก
การโหวตไม่เห็นชอบวันพรุ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อร่างพรบที่ก้าวไกลต้องการจะผลักดันให้ผ่านในสภาไหมครับ
ผมก็ยังหวังว่านะครับถ้า ถ้าเห็นว่าร่างกฎหมายของเรา นะครับ สมเหตุสมผลและเป็นประโยชน์ประชาชนจริงก็จะสามารถได้รับความร่วมมือได้ ครับ